ยังช้าไปเสี้ยววินาทีครับ
สารัตเห็นขยับแม่นด้วยครับบอลพื้นทางชุติพลให้มาคลีกอหาช่องเดี๋ยวว่าของคลีกอโมลาเอสได้หักข้อก็ บดพื้นเกินไปยังไม่หนักหน่วงพอแล้วครับ
เป็นโอกาสยิงทักทายนะครับจากคริกอร์ที่กำลัง เข้าฝักเข้าฟอร์มมากครับยิงมา4นัดติดนะครับ แต่ลูกนี้ ซัดฝ่าแล้วไม่มีน้ำหนักครับ
มามันย้อนหลังลานิว <laughs> ตรงนี้ได้ที่บอลผู้สิไม่ว่าอะไรครับแต่จังหวะปั๊มแย่งได้ของชุติพลนะชุติพล มีคลีกอให้คลีกอจี้แล้ว <laughs> จะยิงก็ไม่ใช่จะเปิดก็ไม่ใช่แล้วครับคลีกอ
ใจร้อนไปหน่อยนะครับ
หาจังหวะจู่โจมเร็วไม่น่ามีพื้นที่ครับสารัต เลือกถึงชนะทิพย์หาครับมา 4-5 คนชนะทิพย์ลอดมีพื้นที่ด้วยมีพื้นที่ไหลทะลุช่องให้กับลานนิวชิปนิ่มๆลูกนี้แล้ว 1-0 ที่ทางบีจีขึ้นนำโอ้โห ขอแค่จังหวะเดียวจริงครับ
โอ้ใช่ครับจังหวะแรกครับ ปล่อยให้ทางพีทีประจวบนี่เป็นฝ่ายครองบอลอยู่นานสองนานเลยครับ แล้วก่อนหน้านี้นี่ บุกต่อบอลมาไม่เคยสุดทางครับไม่เคยยังได้จบแบบนี้นะครับ
จังหวะที่ชนะทิพย์ได้บอลมาเนี่ยทุกคนผวาถอยหมดนะครับสายเปิดช่องเลยครับ
โอ้พอตัดในมาแล้ว ไม่ล้ำด้วยครับเพราะว่าตัวหลัง อย่างเชกินี่เองก็เลือกที่จะ
ก็ พาถอยออกมา ข้ามมาหาพลเอกข้างหลังมีพลเอกล้อชิงกันกับทางสารัตกันยโรเสาแรก โคนเสาเหลี่ยมนอกครับว่า ตัวพิสารได้เซฟได้เซฟด้วยครับถือว่าเตะมุมโอ้โห
นี่วางเท้ายิง เน้นเอาทางเลยนะครับสำหรับสารัตครับ แปรผ่าน ขาของสารัตมาได้ครับแล้วโดนปลายนิ้วของพิสาร
พีทีประจวบลุ้นต่อจากเตะมุมแล้วครับโดยสหรัฐ เลือกไปเสาสองไปหาธีรพัฒน์ซี่ตั้งมาโดนดักมาได้โดยวาลิตแล้วแถวสอง จิรพันธ์โดนฉกแล้วครับไม่ฟาของอิรฟานไม่รอเพื่อนครับลักไก่ใส่สักตะไนโอ้โห ลดไปนิดเดียวเท่านั้นครับว่า
เล่นเอาต้องโหนสุดตัวครับรัตนัยครับ ถอยก็ไปชนกระแทกกระข่ายเลย นี่ครับ จังหวะ จับแล้วโดนตัดได้ไม่ฟาวล์นะครับจิรพันธ์ครับ โอ้โหแล้วก็ ลองยิงไกลซะเลยแหละครับ อิรฟานครับโอกาสที่ เป็นลูกยิงหนที่2ในเกมนี้ของ บีจี ปทุมครับหลังจาก ไม่ได้ลุ้นมาเกือบ15นาที โด่งไปหน่อยครับ
นี่เป็นเรื่องของ ที่ประจวบนอนเจ็บอยู่แล้วครับ กันนรินทร์นะครับที่นอนเจ็บนี่
โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนี่ก็คุมทีมเจอ BG 3 นัดหลังนะครับในสถิติส่วนตัวของ โค้ชเตี้ยเองนี่ ไม่แพ้เลยนะครับ แต่ว่าก็เสมอไป2จาก3เกมหลัง
ถือว่า ทิศทางได้แต่น้ำหนักล้นนิดเดียวนะครับ
เป็นไอเดียที่ดีเลยนะ อีฟานที่ พอผ่านเส้นครึ่งสนามมาก็ลองดูครับ
ยัง 1-0 เท่าเดิม เข้าสู่ช่วงทดเวลาในครึ่งแรกแล้วครับ
กลางสัปดาห์นี้ทำประตูได้นะเชกินี่นี่ หลงเหลี่ยมไปเลยแล้วก็จบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์ขึ้นนำลูกเดียวจากฝีเท้าของเขานี่เองแหละนะครับรานิลซันตาน่าในนาทีที่30ครับ
สั้นๆจิรพันธ์ วางใช้ความเร็วของทางตาวัวทันนะครับตาวัวเสาสองพลเอกมาแล้วเลือกตัวสองเลือกตัวสองโอ้โหคีกอ เลยยังตีเสมอไม่ได้ครับ
เป็นลูกที่อย่างน้อยควรจะกดให้เข้ากรอบได้นะครับ วิ่งทะลุช่องทะลุลายมาแบบไม่ล้ำอีกแล้วนะครับตาอัวแล้วไหลมาให้ 1-1มีเติมมาอีกคนหนึ่งด้วยนะครับที่ รออยู่ครับพลเอกแต่มันก็น่ายิงไงครับเพียงแต่ว่า <laughs> ช้อนโด่งไปเองแบบน่าผิดหวังครับ ปัญหาเรื่องการจบเท่านั้น
โดนบังก็ไม่ออกนะครับสุดท้ายไม่ออก แก้มาของทางจิรพันธ์ให้พิรวัตรก็ เจออีกสารไล่บอกกันนรินทร์ของไปกันนรินทร์นะครับพามาติดบอลให้กับบีจีที่ชนาทิพย์หนีได้ หนีครึ่งแล้วหาจังหวะ โอ้ สารัตมันไล่ตื่นแล้วแถวสองโดยสารัตก็ยังแค่ 1-0
ตามมาถึงบอลแล้วได้หวดเลยนะครับ ชนาธิปก็ฉากหนีให้ครับแต่ซัดลูกนี้แล้วเหินไปครับ สารัชที่ยังยิงในไทยลีกฤดูกาลนี้ไม่ได้
บีจีได้ใหม่บอลที่วรินทร์ถึงสารัตแล้วครับ โกเมส ทางขวาหาย สารัต สัญชัย ต้นปั๊มได้ยังแก้ทันครับแก้มาให้กับกฤษดาได้ โนสุดะ เลือกช่องของอิกซานก็ถึงวลิต คืน อิกซาน ไม่ไหลจังหวะนี้ว่าก็หมดมุมแล้วครับ
โอ้โหไปดึงกลับมาออกเองครับ เหมือนพอปล่อยบอลไม่ทันจังหวะนั้นเลยรวนไปเลยฮะ
บอลทุ่มของทางประจวบโดยเชกินี่เลยครับทุ่มขึ้นหน้ามา ไม่ถึงคลีกอได้ทุ่มใหม่คลีกอทุ่มเองครับทุ่มทิ้งมาให้ความเร็วของทางตาอัวโกมิสยังตื้อได้ บอลมาคลองได้เลยกฤษดาล่ะครับ ไหลมาโนสุดะ ถึงชนาทิพย์แล้ววางเลือกไปหาอีกซานบอลถึงนะครับข้างในมีแล้วอีกซานล้อเป็นซ้ายซ้ายก็ติดบล็อกของทางเชกินี่แล้วไม่ออกครับ ธงยังไม่ขึ้น
นึกว่าหนีเชกินี่พ้นแล้วนะครับ ชนาทิพย์นี่ก็คิดเร็วทำเร็วครับแล้ววางน้ำหนัก พอดิบพอดีครับ แต่ว่ารักษาระยะห่างในการ ป้องกันแล้วก็บล็อกได้ดีนะครับอามิราลี